ผมมาเจอของดีนะครับ เป็นเมตตามหานิยมนะ เป็นกาฝากขนุนนะ ดูดูครับนี่ฮะ นี่ครับเต็มเลยครับผม นี่ฮะเป็นต้นขนุนนะ ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมง เกือบห้าโมงเย็นแล้วฮะ ฝั่งนี้คือทิศตะวันตกนะฮะ นี่ครับเป็นทิศตะวันตกนะครับ กิ่งนี้ กิ่งนี้ ปล่อยไว้นะครับ ที่สนใจคือกิ่งนี้ฮะ นี่ครับเป็นทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือนะครับเขาบอกว่านะครับผู้เฒ่าผู้แก่บอกมาว่านะครับให้เก็บทางทิศเหนือนะครับ กับทิศตะวันออกนะครับ ยังมีกิ่งทิศทางทิศตะวันออกนะฮะ ดูนะกิ่งกิ่งนี้นะกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ไม่ไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับ